เงินฝากธอส.ประชารัฐ ดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ หรือธกส จี เอช Bank เราไปดูอีกหนึ่งเงินฝากที่น่าสนใจนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่ชื่นชอบในการออมเงินนะครับและได้รับดอกเบี้ยสูง นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เงินฝากธอส.ประชารัฐนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทออมทรัพย์ เปิดบัญชี ขั้นต่ำนะครับ ครั้งแรกเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ได้อัตราดอกเบี้ยนะครับ สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยวงเงินอัตราดอกเบี้ยนะครับ ถ้าฝากไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มากกว่า สามแสน บาทเท่ากับได้ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคาร ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดปีละสองครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องฝากเงินครบตามงวดบัญชี หก เดือนนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยนะครับ ให้ คือจะให้ จะโอนดอกเบี้ยให้นะครับ แต่ดอกเบี้ยเนี่ยจะคิดเป็นรายวัน ตามยอดเงินฝากคงเหลือ และจ่ายดอกเบี้ยให้ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ถ้าฝากไม่ครบงวดบัญชี หรือปิดบัญชีก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ธนาคารจะคิดดอกเบี้ย ให้เป็นรายวันและจ่ายดอกเบี้ยให้ณวันปิดบัญชีนะครับ เงื่อนไขนะครับ รับฝากเงินจากลูกค้าทุกกลุ่มที่ผ่านโครงการพัฒนาความรู้ทางด้านการเงินให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับ ฝากถอนได้ไม่จำกัด ทุกสาขานั่นเองนะครับ ค่ารักษาบัญชีนะครับ ครั้งละ ห้าสิบ บาทในกรณีที่มีการหยุดการเคลื่อนไหวนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป และยอดคงเหลือต่ำกว่า ห้าร้อย บาทนะครับ หรือหากจำนวนยอดคงเหลือในบัญชีต่ำกว่าค่าธรรมเนียมที่กำหนด จะหักค่าธรรมเนียมทั้งหมดและปิดบัญชี โดยทำการหักค่าบัญชีปีละ สอง ครั้งนะครับ ทุกๆ หก เดือน โดยธนาคารจะทำการหักค่าธรรมเนียมนะครับ ทุกวันที่ สิบห้า มกราคมและ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ อ่า อันนี้เป็นบัญชีที่เหมาะกับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ เป็นเหมือน ให้ดอกเบี้ยนะครับ กับคนที่กำลังเก็บออมแล้วก็มีรายได้น้อยนะครับ อยู่ในโครงการนะครับ พัฒนาความรู้ทางด้านการเงินให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับ ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ธนาคารธอสนะครับ สาขาและสำนักงานใหญ่นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หรือสาขาในศูนย์การค้าเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบโมงครึ่งถึง สิบเก้านาฬิกา ทั้งนี้การเปิดทำการของสาขาในศูนย์การค้าอาจจะแตกต่างออกไป ตามเวลาเปิดทำการของศูนย์การค้านะครับ สามารถติดต่อสอบถามผ่าน call center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นะครับ ข้อควรระวังกรณีฝากเงินนอกเขตเคลียริ่งต้องเก็บต้องมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วย กรณีถอนเงินข้ามเขตก็มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเช่นกัน ค่าธรรมเนียมในการปิดบัญชีเงินฝากภายใน สามสิบ วันนับจากเปิดนับจากการเปิดบัญชีคิดค่าธรรมเนียมอัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อหนึ่งบัญชี และค่าธรรมเนียมอื่นๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคารนะครับ เรื่องค่าธรรมเนียมการให้บริการทางการเงิน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ หรือการบริการที่มีผลกระทบต่อการใช้บริการของลูกค้า ธนาคารจะมีการสื่อสารหรือแจ้งข้อมูลอันเป็นสาระสำคัญของการเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าผ่านช่องทางต่างๆ ลูกค้าแจ้งข้อมูลให้ธนาคารนะครับ ลูกค้าจะต้องมีการแจ้งให้ธนาคารทราบทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเพิ่มเติมของตัวท่านเอง ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลสถานที่ทำงานอาชีพ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และรายละเอียดอื่นๆ เพื่อเป็นการสื่อสารข้อมูลกับท่านนะครับ เป็นเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยแจ้งผ่านช่องทางตามธนาคารต่างๆ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสี่ นั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากธอสนะครับ ที่ผมได้นำเอาบัญชีออมทรัพย์นะครับ ดีๆมาฝากกันนะครับ ลองดูนะครับว่าบัญชีตรงตามเงื่อนไขที่คุณสนใจหรือเปล่า ถ้าตรงตามเงื่อนไขก็ลองไปติดต่อสอบถามธนาคารดูนะครับ